เอาละครับ Over Top Up เติมถูกกว่าเติมเอง ร้านจดบริษัทชัดเจน ผมเนี่ยรอเติมไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว ลุย และ fifacoin dot com ก็มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูราคา coin ดีๆในเว็บได้แล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด ZEALX นะครับ Hi Aura Rich แบรนด์บำรุงผิวพรรณกับผู้ชายอย่างเราที่เล่นเกมดึกแบบนี้ ก็รับส่วนลดจากผมไปเลย สองร้อย บาท พร้อมโปรของแถมดีๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ด้านล่างครับอัปเดตพอดีผมกำลังจะพาทุกคนอัปเดตนะครับ ก็เปิดซองนี้นี่นาทีดูหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งนาที ช่วงเวลานี้คือกี่โมงดู เกือบจะเปลี่ยนชุดพอดีครับ มันกำลังจะหมดพอดี ผมเปิดเดแล้วผมเปิด เปิดจังหวะทีเผลอ โอ้โหกำจัดไม่มีเลยไหนอะที่เขาบอกว่าได้กันนะครับ โอ้โหไอแพ็คที่ดีที่สุดที่ว่าได้กัน เราก็ยังไม่ได้ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมกันซีลอตและวันนี้อยู่กับ FC ยี่สิบห้า นี่ผมเปิดตัวด้วยกัน เปิดแพ็คก่อนก็ยังไม่ได้นะครับ โอ้โห อุตส่าห์นั่งเล็งให้เวลาเกือบเปลี่ยนแล้วเปิดแพ็คนะ วันนี้เดี๋ยวเราเข้าเกมกันก่อนดีกว่าพอดีวันนี้เนี่ยมันเป็นวันศุกร์ที่ผมได้ผมผมทำคลิปไปแล้วนะว่ามันจะมีวันอะไรมีอะไรบ้างครับ โดยวันศุกร์นี้มันจะเป็นวันที่มีผู้เล่น Honorable Mention เข้านะ ก็เดี๋ยวมาพาดูพลังกันนะครับพอดีผมต้องเล่นเว็บแอป ผมจะเข้าเกมไม่ได้นะ ผมก็เลยต้องออกเกมก่อนอ่ะพาเข้าไปดูในเกมแล้วกันนะครับ ซึ่งตีหนึ่งพอดีนะ เข้ามาก็ไม่ได้มีแจ้งเตือนอะไรนะจาก อี เอ นะครับ อืม เราไปดู Objective กันก่อนแล้วกันนะ ว่ามีอะไรเด็ดหรือเปล่า ดูในไลฟ์นะครับ ก็เออ Daily Login เอยอะไรเอยเหมือนเดิมใช่ไหมไม่มีตัวแจกฟรีอะไร อาจจะมีแต่ว่าผมเข้าเร็วไป เดี๋ยวไปดู เอส บี ซี ก่อนดีกว่า ไปดู เอส บี ซี กันก่อนดีกว่าอ่ะพอดีสปอนเซอร์อะไรมันใหญ่ไปไหมย่อหน่อยเกเรตเบลผมทำไปสิบเอ็ดอันแล้วนะครับ แต่ว่าตัวต้องพักก่อน เดี๋ยวมันจะลามปามเกินไปก็เดี๋ยว loop เสร็จแล้วเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวไปหยอดเพิ่มนะครับ ก็ทำอยู่แล้วนะเกเรตเบลอ่ะแล้วก็ Daily Login เนี่ยผมก็ทำไปเรื่อยๆนะ แต่ว่ามีบางวันไปคือช่วงนี้ผมเดี๋ยวผมมีไปเป็นวิทยากรอะนะ ก็เดี๋ยวสิ้นเดือนก็ไปเจอกันที่อุบลนะครับ ไปมหาวิทยาลัยของอุบลนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เดินสายเดินสายงานออฟไลน์หน่อย เดี๋ยววันที่ต้นเดือนก็เป็นงานแรกนะครับ ช่วงนี้ก็มีหลายบทบาทเหลือเกินนะครับ เออ อ่ะ เดี๋ยวผมไม่นี่ก่อน ผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ วันนี้มีฟิลโฟเดนมาเนาะ ก็เป็น honorable mention และ แล้วก็ลาตาโร่มันก็มาไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยววิเคราะห์ใน อ่า ฟุตบินดีกว่านะครับอ่าพูดเขาฟุตบินดีกว่า แล้วก็แลมพาร์ดเนี่ยล่าสุดมีเอ่ออีโวฟรีด้วยนะครับก็เหลืออีกวันเดียวจะหมดแล้วนะใครก็จะทำก็ทำซะนะครับแล้วก็มีเอ่อแปดหก combo นะครับประกอบไปด้วยอืมแปดหกใบหนึ่งที่เหลือแปดสิบ แปดห้าใบหนึ่งที่เหลือเอ่อ double นะแปดห้า double นะดูมีซองอะไรบ้างแล้วก็คง loop กันไปพักใหญ่ๆแล้วใช่ไหมทุกคนอ่าแปดสามคูณสิบผมก็จัดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับเออ loop ตามลีกนะครับก็ลีก loop แค่พรีเมียร์ลีกกับลาลิก้าน่ะก็ไม่ต้องไป loop ลีกอื่นกันหรอกนะครับสำหรับใครที่แบบว่าจะมาเปิดหาตัวนะอืมส่วนคุณบาสอะไรเม้นกันมาเดี๋ยวผมตอบนะวันนี้ผมขออนุญาตเปิดคลิปอัดคลิปก่อนนะครับใครเม้นในไลฟ์เดี๋ยวผมไปอ่านนะครับอ๋อเจ็ดสิบห้า pick ก็ใช้คลิกเดียว loop ทำนะแต่มันก็ยังไม่ได้อะไรนะครับส่วน Defender พวกนี้เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะครับแปดห้าคูณสามตอนแรกเป็นแปดสามใช่ไหมก็อันนี้เป็นแปดห้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวจัดเลยเดี๋ยวดูกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้มีตัวไหนบ้างเอาเป็นว่ามีคันเซโลมาด้วยนะครับเมื่อวันก่อนผมไม่ได้ไลฟ์หลายวันก็เดี๋ยวผมพาไปดูทีเดียวเลยดีกว่าอ่ะผมออกเกมก่อนจะได้ไปดูในเว็บแอปได้ด้วยนะครับโอเคนะครับในช่องแชทเดี๋ยวไปอ่านนะครับโอ้โห ต้น stream รีบถามกันรอผมแป๊บนึงผม ผมขออัดคลิปก่อน <laughs> เพราะว่าคนที่มาดูไลฟ์ไม่ทันเราไลฟ์กันดึกไงเกมมันอัปเดตดึกไงใช่ป่ะเออผมก็ต้องรีบอัปเดตก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปคุยกับคนดูในไลฟ์นะครับอืมตัวใหม่นะครับวันนี้ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามานี่ก็ต้องบอกเลยว่าจำเขาได้หรือไม่กับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ favorite fan vote นะครับซึ่งไม่ต้องโหวตหรอกเพราะว่ามันได้ตลอดอยู่แล้วสำหรับพี่โดถลาลมนะครับก็มาตามนัดนะครับมาตามนัดผู้เล่นคนที่สิบสองคริสเตียโนโรนัลโดผมถึงรอเปิดวันนี้ไงนะแล้วก็มีชอ มีนิโก้วิลเลียมเป็น Honorable นะครับเมยองกวินมูเซล่าฟิมปงวาลเวอร์เดลูดิเกอร์เวียต โอแลนโฟเดน เอส บี ซี ลีโอเนลเมสซี่มาพร้อมพี่โดนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตึงจัดมีอาเบลลี่มีฮาแลนด์นะครับมาติเนสมาเมื่อวานคันเซโลมาไปแล้วเดี๋ยววิเคราะห์ให้ฟังกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหให้ตายเถอะเจ๋งเหลือเกินนะครับก็ถือว่ามาดีเลยอ่ะสำหรับ Honorable Mention มาดูคนแรกกันก่อนเลยนะครับกับคริสเตียโนโรนัลโดที่มีสาม playstyle ทั้งจรวดทอง power shot ทองจักรยานอากาศทองนะครับแต่เท้าไม่ห้าก็เล่นหน้าได้หมดทุกตำแหน่งเล่นปีกซ้ายได้ผมนะอยากเอาพี่โดไปเล่นปีกซ้ายแต่มันเท่นะครับ เออแล้วเป็น weak side inside forward plus มาดู status กันเลยดีกว่า status ก็เรียกว่าเพิ่มความอึดเพิ่มโดดตัน strength เกือบตันนะครับเพิ่ม balance เพิ่มเลี้ยงวิ่งอ่าวิ่งจากแหว่งเป็นไม่แหว่งนะครับทำให้ไอไออย่างเงี้ยดีมากเพราะว่าคนสามารถใส่ engine แล้วก็คือจบข่าวนะครับเพราะว่าวิ่งมันไม่แหว่ง engine มันก็ไปบวกเลี้ยงไปบวก balance จนพี่โดแกตึงนะครับโคตรจะอยากได้เลยนะครับไอโดนะครับโอ้โห เปิดหัวมาก็มาทรงตึงซะแล้วสำหรับ Honorable Mention นะ ไปต่อเลยฮะมีทางชอหญิงนะครับ เป็นบังบอลทองโดดทองปั่นทองเท้าห้านี่เล่นได้แน่นอนนะครับ ใส่ engine เหมือนกับพี่โดเลยนีโก้วิลเลียมอ่านี่ปีกซ้ายปีกขวาครบนะครับ เท้าห้า skill move สี่เหมือนเดิมมีวิ่งอันเดียวนะครับโอ้โห มันน่าจะสักสอง playstyle เนอะ playstyle เดียวก็แอบเสียดายนิดนึงใส่ marksman นะสำหรับวิลเลียม ไมเมยองอันนี้โกผมไม่วิเคราะห์แล้วกันเอาเป็นว่ามี deflector นะปัดบอลไกลวินนะครับจ็อกกี้เร็วนะครับ อันนี้สวยน้องน่ารักนะครับ แต่ว่าก็วิ่งก็โหไม่เร็วไม่แข็งด้วยก็ใส่ shadow นะครับ การ์ดไม่ค่อยดีมากเพราะมัน playstyle เดียวนี่แหละสำหรับไอเอ่อไอ honorable mention นะอืมจามาลมูเซล่านะผมมีตัวนี้อยู่ใช้มันอยู่นะครับสำหรับ เอส บี ซี อันนี้เป็น เก้าสิบ เล่น ซี เอ็ม นี่ คือวิ่งมันไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากอ่ะ ก็ใส่ hunter เอาคมแล้วไปเล่นไม่ปีกซ้ายก็กลางรุกทำเกมไปนะครับ เจเรมี่ฟิมปงปีที่แล้วก่อนๆเนี่ยเป็น Team of the Year นะ ปีนี้ไม่ใช่นะครับ แต่ก็ก็คือตัวท็อปอยู่ดีนะครับ ตัวท็อปอยู่ดีวิ่งตันแบบนี้ก็เล่นได้ ผมว่าถ้าบัตยังไงก็ต้องใส่เป็นในส่วนของเอ่อเนี่ยถ้ามาทรงเนี้ยมันจะไปใส่เคมีอื่น มันจะดูสู้ได้เหรอใช่ไหมคือถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่า backbone อยู่ดีอ่ะนะเฟเดริโกวาเวอร์เดอ่าวาเวอร์เดนี่อารมณ์มารวยหน่อยเพราะอยากขายนะครับ ก็มีสอง playstyle นะสอง playstyle ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าดันเป็นเป็น playstyle relentless มี power shot โอเคแล้ว แต่มันดันไป relentless อันนึงก็ก็ไม่ค่อยจ้าบเท่าไหร่ แต่ก็อ่ะตัวมันเก่งอยู่แล้ว เอาเอารูปมารวยให้ใส่สมอเข้าไปครับเสียดาย playstyle อีกแล้วนะครับ แล้วก็อันโตนิโอรูดิเกอร์อ่ะสอง playstyle เนี่ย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  playstyle ดีรูดิเกอร์เนี่ยตึงนะครับ เพราะว่ามีทั้งกล้ามทองแล้วก็บล็อกทองกันอย่างนี้เนี่ยเจ๋งอยู่แล้วครับ ใส่ shadow เข้าไปเลยนะครับเออฟอเรนเวียสเอ่อโอ้โอเค อันนี้เร็วเร็วแล้ววิ่งอย่างนี้มีสอง playstyle มีเบิ้ลบอลติกิตาก้านะมี control sprint skill move ห้าเท้าสี่อ่าอย่างเงี้ยน่าใช้เปิดได้ก็น่าเล่นหน่อยถูกไหมเออ สวยฮะเวียสลินเซ่โฮรันนะครับ อันนี้เป็นกลางเนาะก็มีแทงบอลแล้วก็ดันมีดันไปมีหม่งทองแต่ตัวไม่สูง อันนี้ก็ไม่จ้าบเท่าไหร่คือเกมมันแจกซีดานตัวตึงฟรีแจกจูดตัวตึงฟรี ถ้าพลังแบบนี้มันก็ไม่จำเป็นจะต้องซีเรียสอะไรอ่ะถูกป่ะเออตัวตึงๆมันแจกฟรีมาหมดแล้วนะฟิลโฟเดน เอส บี ซี ราคายังไม่บอกเหรอโอ้โหล้านสามครับ เพราะอะไรครับเอาสี่ skill สี่โหแอบแพงเหมือนนะเนี่ย ปีกเล่นได้ทั้งขวาทั้งซ้ายทั้งกลางรุกมี playstyle พัดพัดเอ้ย low พัดพัดหมดเลย ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าเนี่ยมันมันโอเคมีไซก้อยทองเลี้ยงทองแต่ว่าล้านสามเลยอ่ะก็ก็แอบเยี่ยวเหนียวอยู่เหมือนกันนะไทยทำเบลไปรีโอเนลเมสซี่มีเลี้ยงทองแล้วก็มีปั่น เอ้ยไม่ใช่มีแทงบอลทองฮะเอาสี่ skill สี่เล่นได้ที่ปีกขวาเล่นได้กลางรุกด้วยนะครับ อืม วิ่งก็ไม่แหว่งมากแล้วระบบเพิ่มความอึดมาพอสมควรจากตัว อืม ไม่อะก็ไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็คือเมสซี่นะ มีสอง playstyle มาให้เล่นก็ดีแล้วนะครับ ใส่ Hunter อ่าก็สวยอยู่ สวยอยู่แต่ผมพี่โดน่าเล่นกว่าไงตอนนี้อาร์เบลลี่ เอส บี ซี เนอะมา เก้าแสน ก็ถือว่าเบิ้ลบอลแทงบอลได้ อันนี้ก็คือเท้าห้าเนี่ยมันดีอยู่แล้วครับ คือถ้าตัวเหลือก็หยอดได้ถ้าใครแบบหาตัวลิงก์แต่อย่างที่บอกครับ แจกซีดานฟรีเอาไปอีโวจบแล้วนะครับ เออริงเบลฮาแลนด์จากอากาศทอง power shot ทอง เท้าสี่ skill สี่อ่า กักๆนิดนึงก็ไม่ได้แบบว่าให้มันโกหดเวอร์นะครับมันไม่ได้เป็นเยียใช่ไหมก็ยิงตันแล้วนะครับ strength ตันหมดแล้วก็ใส่ engine อย่างเดียวอ่ะนะบางคนไปซีเรียสเรื่อง lengthy ใช่ไหมผมไม่ได้สนใจนะก็อืมแล้วแต่เลยนะครับอืมผมชอบ engine นะครับเราตาโลมาติเนสราคาย่อมเยานะครับแต่ว่าเท้าไม่ห้า skill move ไม่ห้านะครับราคานี้ก็ก็ถ้าเหลือจริงๆตัวซ้ำจริงๆก็ไปย่อยได้ใครจะเล่นกันโชนะครับอืมใส่ Hunter แหละวิ่งมันน้อยนะเจ้าคันเซโลตัวนี้ผมว่าน่าทำนะเพราะว่ามันมี playstyle ที่ดีมากๆเลยอ่ะตัวก่อนหน้านี้แล้วก็คือมีทั้งวิ่งทั้งสมอเนี่ยแล้วคันเซโลเนี่ยมัน เอ ไอ ดีอยู่แล้วอ่ะถูกไหมตัวเนี้ยผมผมทำนะผมผมผมว่าทำนะครับเพราะว่าเผื่อลิงก์พี่โดในอนาคตด้วยเราอาจจะไม่ได้มีตังค์ซื้อโดเยียหรอกแต่ว่าโดอีโวมันแจ่มอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมโดอีโวที่ผมผมก็เล่นโดอีโวอยู่ก็แจ่มนะครับใส่ชาโดไปก็ตึงจัดนะครับเก็บไว้เลยนะครับผมว่าน่าทำเก็บไว้นะแล้วก็มาผมมีแพ็คผมอยากเปิดได้ร่วมด้วยเหมือนกันนะผมมีแพ็คที่ผมแบบว่าทำมาพอสมควรเลยนะก็มาดูกันแล้วก็เดี๋ยวผมพาดูแพ็คด้วยว่าแพ็คขายได้เนี่ยมีอะไรเด็ดๆไหมเอาเป็น limit กัน limit มีปะโอ้ไม่ไม่ดีเท่าไหร่ครับเอ่อแพ็คปกติตรงนี้เนี่ยตอนแรกเป็นแปดสิบแปด pick เนี่ยแต่ว่าผมเปิดแล้วมันก็ไม่ได้อะไรนะซึ่งอันนี้จะมีแปดสิบหก pick ห้าอ่าซึ่งเอ่อ ทำไมมันราคาแพ็คมันแพงกว่าแปดสิบแปด pick ห้าอ๋อนั้น pick สี่โอ้ น่าสนใจนะแล้วก็มี Energizer แพ็คแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะก็แพ็คสิบ coin ก็ใช้บริการได้นะครับกดไปเดี๋ยวผมเปิดแพ็คให้ดูแล้วกันเปิดแพ็คให้ดูเดี๋ยวค่อยไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์ไปเม้นต์ในไลฟ์มาก็รอแป๊บนึงเดี๋ยวอัดคลิปให้คนที่มาดูไม่ทันดูก่อนเพราะว่าเราอยู่กันกลางคืนน่ะใช่ปะอืมเราอยู่กันกลางคืนเราอ่านเม้นต์กันทันอยู่แล้วเออเดี๋ยวขอดูแพ็ค promo ก่อนแปดสิบเจ็ด pick อ่าอันนี้ pick สองอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับคือมันขายได้ไงมันก็ดีอยู่แล้วครับถ้าเปิดได้ครับแปดสิบห้า attack midfield defense อันนี้ก็ดีนะอันนี้ดีผมไม่ชอบที่มันมีโกกับ defense อ่าอันนี้ก็ดีอ่ะแปดห้านี้แบบคูณสิบสองเลยอ่ะเนี่ยนี่ดีอันนี้มันหลายตำแหน่งดีแต่เราอยากได้หน้าไงใช่ปะกลางมันแจกมาเยอะแล้วอ่ะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องกองกลางกองหลังแล้วอ่ะอยากได้หน้าตัวแบบ end game อย่างอีโดอ่ะอันนี้การันตี honorable mention ด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้อยากได้แต่ honorable mention ไงผมว่า pick ห้าเนี้ยเป็นแปดสิบหกคูณห้าครับอันนี้ก็ได้เสียวอยู่แต่ว่าถ้าไม่ได้เนี่ยมันจะมันจะเปลือง ถูกปะคือมันจะสู้ไอ้พวกแบบอย่างนี้ไม่ได้อะใช่ปะแปดสิบห้าคูณสิบสอง เพราะมันทุกตำแหน่งแล้วมันก็ถ้ามันเกลือเนี่ยมันก็ยังจะไปย่อยต่อได้ จริงไหมอ๋อสามแสนเลยผมลองเปิดเลยแล้วกันแพ็คสามแสนปั๊บไม่มีเยียสักอันหนึ่งครับโอ้โหดีสุดแปดแปดเห็นปะคือมันดวงล้วนๆเลยแหละนะครับจะว่าไปแล้วอ่ะยังไงก็ต้องพึ่งดวงอยู่ดีครับทุกคนอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรคือถ้าหากว่าเราเปิดแล้วเราเราเอ่อได้ตัวซ้ำจริงๆเนี่ยเราก็ไป loop ถูกไหมเราก็ไป loop ในส่วนของเอ่อไปไหนแล้วแปดสิบสามคูณสิบไม่ได้เข้ามาต่อเหรอตอนแรกมันมีมันหมดแล้วมันไม่เข้ามาต่อแล้วครับดูให้แปดสิบสามคูณสิบมันเป็นแพ็ค combo มาแทนอ่ะก็ก็แล้วแต่อ่ะนี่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 มีมีมีเข้ามาทำได้สามแพ็คเหมือนเดิมแปดสิบสามคูณสิบผมก็จะเนี่ยเอามาใช้บริการตรงนี้ได้นะครับก็หยอดการ์ดดำไปใช่ไหมเอ่อหยอดการ์ดซ้ำอ่าเนี่ยใส่การ์ดซ้ำลงไปเมื่อกี้ที่เปิดได้แล้วก็เติมแปดสี่ให้ครบอ่าแบบนี้นะครับผมก็เคลียร์ตัวซ้ำแล้วก็เปิดแพ็คต่อนั่นเองนะมาเดี๋ยวผมเปิดแพ็คผมโชว์ดีกว่าแพ็คผมที่ผมทำไว้นะก็จะมีแปดสิบสามคูณสิบนะครับก็ทำเอาไว้พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าเราเปิดได้หมดแล้วนะตอนนี้เราเปิด Defender ไปบ้างดีกว่า ที่ทำเอาไว้นะครับก็ถ้าตัวซ้ำเราก็จะไปหยอดแปดสิบสามคูณสิบแล้วก็กักตุนแล้วก็ loop ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ยอันนี้คือมันซ้ำแต่ไม่เป็นไรมันซ้ำใบเดียวเสียเวลานะครับอ่า attacker อ่ะผมทำไว้หลายแพ็คเลยอ่ะเพราะว่ารอพี่โดนะเนี่ยดูดิแล้วพอพี่โดมาเนี่ยมันจะออกหรือเปล่านะครับโอ้โหอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยแปดสี่ซ้ำสองใบก็เริ่มทยอยไปทำได้นะครับทำได้สามซองก็ทำทุกวันนะอืมมันมันไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าได้มันก็ก็ก็หวานไงแบบนี้เลย เปิดแพ็คดองมันไม่มีสีสุดจริงปกตินะครับไอเปิดได้เนี่ยไม่ปกติผมเปิดแพ็คสามแสนนะผมไม่มีสีอะนะครับค้างนะแป๊บนึงนะเปิดแพ็คสามแสนสองแล้วเมื่อกี้นะไม่มีสีนะทุกคนมันปกตินะครับใครที่บอกเปิดไม่ได้ผมเปิดไม่ได้ปกติจริงๆครับเกมนี้ <laughs> เออเมื่อกี้มันค้างครับเอาใหม่ใส่ตัวซ้ำก่อนสงสัยตัวไม่ซ้ำแล้วนะครับเติมช่องว่างสงสัยมันค้างจากเมื่อกี้ผมก็เอาเข้า storage ปะบางทีคือตอนนี้คือมันในนี่ไงเดี๋ยวเรากดเคลียร์ squad แล้วเอาใหม่คือบางทีคนมันเข้ามาแห่กันเข้ามาเยอะใช่ป่ะล่ะเป็นปกติที่มันจะค้างบ้างอะไรบ้างครับเติมช่องว่างเลยใส่ตัวซ้ำเอ่อ use duplicate ใช้ผสมผสมกันอ่ะตัวซ้ำใส่แปดสี่ผมว่าผมต้องไปเปิดก่อนอ่ะโอเคมันน่าจะบั๊กบั๊กนะครับผมเอาอันนี้ใส่ storage ไปแล้วกันแล้วก็เปิดต่อเลยคือเรามีซองเยอะมากอ่ะผมทำมาเปิดให้ดูแปดสิบสามคูณห้ากองหลังการ์ดไม่มีสีอ่ะภูมิต้านทานเยอะแล้วยังไงผมก็มีเกเรตเบลยังไงก็ได้ทำเกเรตเบลแปดสิบสี่คูณห้าเนี่ยผมไม่ได้เปิดเลยผมเอามาโชว์นะเอามาโชว์ในไลฟ์แปดสิบสามคูณห้าครับอืม แต่ก็เออโอเค rate สูงก็มาก่อนเนี่ยเนี่ย rate สูงก็มาก่อนพวกอลิซงเอยอะไรเอยเห็นปะคือเราหยอดเบลอยู่ไงแต่ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันก็เสียดายนะคือเนี่ยผมพยายามแนะนำให้ทุกคนทำ rate สูงสูงอยู่คือคือ rate แปดเก้ามันเป็น rate เยี่ยวเหนียวอ่ะมันเป็น rate ที่เยี่ยวเหนียวมากคือมันไม่ง่ายที่จะทำครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทำแล้วกันเอาใส่ storage ไปก่อนมันเป็น rate ที่เยี่ยวเหนียวมากแลโกแปดสิบสี่คูณห้าผมเอ่อแปดสิบสามคูณสิบดูดิผมเตรียมมาให้เปิดให้โชว์ทุกคนเต็มเลยอ่ะแปดสิบสี่คูณห้าก่อนแล้วกันบางคนก็เปิดแพ็คนี้แล้วก็ได้เลยนะบางคนเปิดได้เยียจากแปดสิบสี่คูณห้านี่แหละนะครับอ่ะไม่ได้ก็เปิดต่อครับไม่ได้ก็เปิดต่อแปดสิบสี่คูณห้าทำดองมาเปิดในไลฟ์ไงเพราะว่าผมเอาเนี่ยโอ้ rate สูงอยู่ครับเพราะผมไม่ได้ไลฟ์บ่อยช่วงนี้ผมติดงานเยอะนะครับเดี๋ยวต้องบินไป นู่นนี่นั่นโน่นก็เลยต้อง <coughs> เอามาเปิดโชว์ในคนที่มาดูไลฟ์นี่แหละนะครับสนุกดีแปดสิบสี่คูณห้าต่อ สีไม่มีแต่ rate สูงมันออกเยอะนะ rate สูงออกตึงอยู่นะแต่ว่าสีไม่มีงั้นเดี๋ยวเจอแปดสิบสามคูณสิบกันหน่อยแปดสิบสามคูณสิบ ยิ่งเปิดเร็วยิ่งเกลือครับโอ้โหแล้วดูเดทอย่างก่ำอ่ะเนี่ยซ้ำและซ้ำเยอะด้วยเราก็หยอดแปดสิบสามคูณสิบกันต่อใส่ตัวซ้ำมันใส่ตัวซ้ำไม่ได้ฮะอืมต้องรีเว็บแอปหน่อยหรือไม่ก็รีเว็บทั้งหมดเลยนะเพราะมันค้างอ่ะรีเว็บแอปใหม่เลยเพราะว่า ผมก่อนหน้านั้นที่ผมจะขึ้นมาไลฟ์หรืออัดคลิปเนี่ยผมก็เอ่อผมก็ซัดยับเลยอ่ะมันก็เลยแบบเนี่ยค่อนข้างจะค้างเล็กน้อยครับซับซัดซัดใน loop ยับเลยครับน้องตุ๊บตับนี่เป็นเจ้าของคลิกดู loop ไหมน้องบอกให้รีเว็บอ่ะต้องเชื่อน้องครับใส่ตัวซ้ำโอเคโอ้โหกดหลายทีกว่าจะติดนะมัน <coughs> คือเซิร์ฟมันก็ค้างๆด้วยนะตอนนี้ก็ค่อยๆทำกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเอ่อคือคนมันแห่เข้ามาเล่นเยอะครับช่วงเนี้ยปกติดูใน stream อ่ะฟีฟ่าเนี่ยคนไม่ได้เล่นถึงแสนเท่าไหร่หรอกแต่ว่าช่วงเยียเนี่ยคนเข้ามา on พร้อมกันเนี่ยเป็นแสนนะครับเป็นแสนใน stream นะเพราะว่ามันเทศกาลแห่งความลื่นลมนะครับอ่าโอเคตัวซ้ำอีกแล้วนะครับหยอดให้หมดอะนะครับหยอดแปดสิบสามคูณสิบให้หมดครับเพราะว่ามันก็ต้องจัดอ่ะอืมมันก็ต้องจัดนะครับนี่ผมต้องกดทีละอันเหรอเนี่ยนะครับเคลียร์มันค้างจริงๆดูดิ กดแล้วเข้าทีละหน่อยทีละหน่อยนะเนี่ยใส่ตัวซ้ำใส่แปดสี่อ๋อไม่ใช่นะครับต้องกดเติมช่องว่างนะครับผมกดผิดเองนะครับกดเติมช่องว่างครับโอเค โอ้ยผมทำแปดสามคูณสิบครบละยังเปิดไม่ได้การ์ดสีฟ้าเลยดิออกยากครับออกยากจริง มันโหดกับเรามากนะเยผมว่าผมจะซัดแพ็คแพ็คตึงอีกสักทีว่ะผมว่าแพ็คนี้มัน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 น่าลุ้นว่ะแปดสิบห้าคูณสิบสองเนี่ยน่าลุ้นครับไปโอ้โหมันไม่มีสีเลยอ่ะออกยากมากทุกคน rate เหนียวมากไม่ใช่อะไรผมจะไปทำเบลเลยให้สิ้นเรื่องสิ้นราวเบลนี่ต้องทำบางคนอาจจะไม่ได้ปลื้มมากเพราะมัน ผมผมผมก็ต้องทำต้องจัดเลยอ่ะผมผมไปเปิดเพราะว่าผมเอามาย่อยนี่คาวานี่ผมน่าจะย่อยนะผมไปอีโวโดละอืมก็ลุยเลยเบลนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเอาตัวซ้ำทิ้งมาที่เบลเลยใครทำแล้วชอบไม่ชอบก็เม้นคุยกันได้ครับสำหรับผมนี่เบลยังไงก็ เนี่ยการ์ดดำเนี่ยนะการ์ดดำเนี่ยพยายามใช้ rate สูงมาตรงเนี้ยถ้าหากว่าตัวไหนที่มันแบบว่าเออบังคับ rate สูงแล้วมันเขียนว่าเอาการ์ดดำด้วยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างผมมีเลวานเนี่ยเห็นปะผมก็จะเอาใส่มาที่การ์ดดำที่มัน rate แปดสิบแปดคือไม่อย่างนั้นเนี่ยคือพอเราใส่การ์ดดำ rate ต่ำไปอ่ะเราต้องใช้ rate สูงที่มันถั่วมาเยอะเพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มแน่ๆครับโอ้โหค้างอีกแล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอ่อเอาชาก้ากับนี่ไปย่อยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกแพ็คนึงผมไปคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อนเพราะว่าคนดูในไลฟ์ถามอะไรมาคุณบงคุณบ้าอะไรถามมาผมยังไม่ได้ไปตอบเลยอ่ะก็เดี๋ยวให้คนที่ดูคลิปย้อนหลังดูแค่นี้แหละนะครับเพราะว่าเราจะไปเปิดแพ็คกันเดี๋ยวมันไม่ได้คุยสักทีไงผมไม่ได้อ่านเม้นต์ในไลฟ์สักทีอ่ะถ้าผมมัวแต่เปิดแพ็คโชว์ในคลิปนะครับไปเปิดโชว์อีกสักแพ็คหนึ่งอะสำหรับแปดสิบสามคูณสิบแล้วเดี๋ยวผมไปเปิดในไลฟ์ละผมไปคุยกับคนดูในไลฟ์ดีกว่ารอกันละปึ๊บปั๊บโอ้โหไม่มีแต่ rate มันสูงอยู่ไงไม่ไม่มีเลยอ่ะมันสูงอย่างเดียวเราไม่ได้ต้องการไงอ่ะโอเคแล้วใครที่ดูคลิปนี้ชอบก็ฝากไลค์ subscribe แล้วกันเดี๋ยวผมไปคุยกับคนดูในไลฟ์ผมก่อนนะครับไม่งั้นผมไม่ได้อ่านเมนต์สักทีเจอกันครับ